Health Tip ที่ 1 คุมปากได้ไขมันก็ลด คือถ้าเกิดท่านอยากจะลดไขมันในร่างกายเนี่ย อันดับแรกเลยต้องเริ่มต้นที่การคุมปากก่อนเลย เพราะว่าปากเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการกิน ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ว่าเราจะคุมปากยังไงให้ลดไขมันส่วนเกินในร่างกาย ให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงหุ่นดีกัน สำหรับไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกายเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราได้รับพลังงานแล้วก็พวกสารอาหารบางอย่างเกินกว่าที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน โดยเฉพาะสารอาหารกลุ่มไขมันแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแม้ว่าสารอาหารเหล่านี้เนี่ยจะมีความสำคัญ แต่การที่เราได้รับมากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้เหมือนกันครับ ดังนั้นท่านก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินหรือการคุมปากของท่านดูครับ วิธีก็คือให้เลือกประเภทอาหารในการทานแล้วก็เลือกสัดส่วนอาหารให้เหมาะสมอย่างแรกจำกัดปริมาณไขมันแป้งแล้วก็น้ำตาลต่อวัน เพื่อป้องกันการได้รับสารอาหารแล้วก็พลังงานเกิน อย่างที่ 2 คือการกินอาหารโปรตีนสูงไขมันต่ำ เช่นเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เนื้อสัตว์ลอกหนัง เนื้อปลาถั่วแล้วก็เต้าหู้ครับ อย่างที่ 3 คือการกินผักแล้วก็ผลไม้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าไฟเบอร์ หรือว่าเส้นใยในผักผลไม้เนี่ยมีส่วนช่วยในการลดไขมันในร่างกายด้วย อย่างที่ 4 คือศึกษาวิธีอ่านฉลากโภชนาการตามพวกฉลากสินค้าเนี่ยซึ่งมันจะช่วยควบคุมพลังงานแล้วก็สารอาหารที่เราควรได้รับต่อวันได้ดีขึ้น อย่างที่ 5 คือการลดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ชื่นชอบ แต่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นน้ำหวานเค้กแล้วก็ชาไข่มุกครับ โดยกำหนดว่าภายใน 1 อาทิตย์เนี่ยเราสามารถกินได้กี่ครั้ง หรือลดแล้วก็จำกัดปริมาณในการกิน อย่างที่ 6 คืองดการกินอาหารสำเร็จรูปหรืออาหารแปรรูป อย่างเช่นพวกไส้กรอกแฮมแล้วก็เบคอน เพราะว่ามันมีโซเดียมแล้วก็ไขมันสูง ก็ลองเอาเทคนิคดีๆ พวกนี้ไปใช้กันดูครับ แล้วท่านก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่มีไขมันส่วนเกินในร่างกายครับ